ขวัญใจมหาชน หนึ่งจุดเก้า ฉลามบกผ่อน ห้าพันห้าร้อย บาท เสี่ยยะบ้านท่าจัดให้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ นี่คือ All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ฉลามบก สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผมอย่างรอ แม็ก พี อี สามสิบเจ็ด เลเซอร์แดง โอ้โห โคตรสวยเลยครับ ภายในสวยกิจครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะจ้ะ หัวนงหัวน็อตเดิมหมดจ้ะ รถสวย รถเดิม ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำ ไม่ตีลังกาครับ ไลเนอร์สวยๆ รถไม่มีริ้วไม่มีรอย ชุดสี เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เอาไปฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันห้าร้อย เสี่ยยะจัดให้ท่อซิ่งไทเทเนียม เบิ้ลตัดสับสับระเบิด เดี๋ยวชม เดี๋ยวชม ขออนุญาตโชว์ได้ไหม
อ่าโชว์หน่อย
เอาโชว์นิดนึง เดี๋ยวนอนไม่หลับ นึกว่าสีเบิ้ลตับพี่น้องท่อซิ่งไทเทเนียมแต่เครื่องเดิมนะจ๊ะ เลขไมล์ห้าหมื่นเก้าพันโลพวงมาลัยนาดี้จ้า ยังสวยยังแจ๋ว เอาไปฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียว แล้วขับฟรีตลอดทั้งปีนะจ๊ะ ปีนี้ปีนี้พี่น้องมาต้องผ่อนเสี่ยยะจัดให้อ่ะอันอันเสียครับ อันอันเสียครับ อีกอีกสิบมือปีใหม่แล้วเสีย เอาอย่าสั้นเอาอย่าสั้นกุมภาจังเริ่มผ่อนค้างงวดครับห้าพันห้าจ้ะ เอาเบื้องห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆหัวนงหัวน็อตร่องแก้มเพจเดิม อ่า ฝากระโปรงเดิม หัวนงหัวน็อตเดิมหมดจ้ะ ห้าพันห้าร้อย บาท ฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวส่งฟรีถึงหน้าบ้าน หกเดือนแรกผ่อน ห้าพันห้าร้อย หลังจากนั้นค่างวด แปดพัน เก้าพัน ส่งฟรีทั่วไทยเสี่ยยะจัดให้ครับผม แก้ว ติดต่อ